กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับ มาในคลิปนี้นะครับ <laughs> มาท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปรายกันเลยนะครับ FC ครับ เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งสายฝนไปนำนะครับ เอาครับ เป็นสำนักที่สองนะครับ ซึ่งปล่อยต่องวดมานะครับ นั่นก็คือปู่โคราชนะครับ เลขตารางเงินล้านนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ 1 สิงหาคมครับ 2567 รัฐบาลประกาศผลแนวทางประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมครับ 2567 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บนนะครับ ขออภัยครับ 041 นะครับ 041 แล้วก็ล่างนะครับ แตก 46 ปรากฏว่าแนวทางนะครับ ตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ มาให้เห็น 4 ตัวนะครับ FC ทั้งเบิดมี 6 ตัวนะครับ มาให้เห็น 4 ตัวนะครับ มี 041 แล้วก็ 6 นะครับ 6 อยู่ล่างนั่นก็คือ 46 นะครับ เอา บรรยากาศฝนแฮงนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวแอดวิไลจะพา FC คุณพ่อคุณแม่เข้าไปเบิ่งแนวทางเลขตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ ตอนนี้ฝนมาแฮงนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพา FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้าไปถ่ายทำคลิปอยู่ในห้องนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกฝนตกแฮงนะครับ ไปติดตามตารางเงินล้านของปู่โคราช งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นำกันครับ ครับ ข้างนอกฝนยังตกแฮงอยู่นะครับ FC ที่แอดวิไลถ่ายทำสายฝนก็อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาเปลี่ยนบรรยากาศไปนำนะครับ ฝนแฮงนะครับ ตอนนี้ยังตกอยู่ข้างนอกนะครับ ตอนนี้ทางแอดวิไลนะครับ มาอยู่ในห้องนะครับ เอาครับ นี่เฮามาเบิ่งงวดมื้อวานนี้ที่ผ่านมาใหม่ๆหมาดๆนะครับ FC เห็นบ่ครับ ทางแอดวิไลบอกแล้วว่า จุดไคลแม็กซ์ของแนวทางปู่โคราชจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มื้อวานนี้นะครับ แนวทางชุดบนแตก 041 นะครับ ปรากฏว่า 041 อยู่ในตารางนะครับ แล้วก็แนวทางชุดล่างแตก 64 6 ก็อยู่นี่นะครับ 4 นี่สรุปแล้ว 4 อยู่บนอยู่ล่างเลยนะครับ เลขตารางเงินล้านของปู่โคราชน่าติดตามมาก เลขวิ่งปู่ก็ถืกตัวเน้นเลยนะครับ 4 มาเต็มๆ แล้วก็ 14 นะครับ แนวทางแตก 041 ชุดจับคู่เขาเป็นตัวกลับนะครับ สรุปแล้วเลขในตารางมาให้เห็นนะครับ 6 ตัวมาให้เห็นตั้ง 4 ตัว ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับน่าติดตามมากเลย ช่วงนี้ถือว่าเดินดี แนวทางเลขตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ เอาให้จับตา นี่แหละครับทางแอดวิไลเวลาแอดวิไลสรุปคลิปหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ ถึงว่าแอดวิไลอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ สำนักใดแน่ที่เข้านะครับเฮาก็สิได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้สำนักใดหลุดเฮาก็ได้ให้กำลังใจกันต่อไป แต่ว่าที่ทางแอดวิไลติดตามอยู่นี่นะครับสำนักต่างๆส่วนใหญ่ก็คือหลุดเป็นส่วนหน่อยนะครับถือว่าเดินดีกันหลายสำนักนะครับ มื้อนี้นะครับ ปู่โคราชได้ส่งตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับ ทางแอดวิไลก็สิเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ นี่ครับ ปู่ได้ส่งมาให้แล้วอยู่ในสมุดแอดวิไลโน้ตไว้นะครับ เราต้องมาคัดลอกออกใหม่นะครับ งวดนี้ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ตารางเงินล้านครับเรามาเบิ่งตารางเงินล้านกันก่อนเลย เราเบิ่งตารางเงินล้านกันก่อนนะครับ ตารางเงินล้านนะครับ จุดค่ายแมปอยู่ตรงนี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่สามารถเอาไปจับได้ เพราะว่ามาให้เห็นแทบทุกงวดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ 4 ตัวเลยนะครับ เอามาเบิ่งตารางเงินล้านกันก่อนนะครับ เริ่มจาก 4 5 6 ครับ 4 5 6 แล้วก็ 901 901 ถ้า FC สังเกตให้ดีนะครับ เลขตารางเงินล้านของปู่โคราชนี่เป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับกับงวดที่แล้วเพียงแต่สลับขัวอยู่ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 5 4 5 6 จะอยู่ข้างล่างนะครับ 901 จะอยู่บน แต่ว่างวดนี้นะครับ 901 มาอยู่ข้างล่างนะครับตารางขึ้นล้านจับตาให้ดีนะครับ เลขอาจจะมาทีมเก่า แต่4 5 6ขึ้นไป อยู่ข้างบน คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งให้ดีนะครับเลขอาจจะมาบนนี้ไก่เก่า บนนี้ไก่จากตัวเก่านะครับเอา คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับเขียนตามเลย นะครับแนวทางของปู่โคราช ตารางเงินล้านนะครับผ่านไป มาเบิ่งเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งงวดนี้นะครับ ได้เปลี่ยนตัวแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาได้3กับ4งวดนี้นะครับเลขวิ่งได้ งวดนี้ได้5กับ6ครับส้นแล้วนี่ครับ5กับ6นี่ไปส้นอยู่ในตารางแล้วนะครับ5กับ6ไปส้นในตารางแล้วครับนี่ในตารางมี5มี6คุณพ่อคุณแม่เลขวิ่งนะครับ เบิ่งให้ดี จับคู่นะครับ จับคู่ปูจะมาให้เก้าชุดนะครับ แล้วก็มีเด่นย่ำให้พร้อมเลยคู่แรกครับ49คู่ที่2ครับเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ59ครับ คู่ที่3ครับคือ69เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับต่อไปครับ40ครับ ต่อไปครับ50ย้ำว่าปูจับชุดเต็มมาให้นะครับ60ปูเน้นย้ำมาให้พร้อมเลยนะครับ ต่อไปครับ41ก็ถือว่าเลขมาในชุดเก่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเพราะว่าเลขในตารางนะครับเพียงแต่สลับตำแหน่งอยู่4 5 6งวดที่ผ่านมาครับอยู่ข้างล่างนะครับ901อยู่ข้างบน งวดนี้สลับหัวอยู่ ต่อไปครับ51ต่อไปครับ61นี่คือชุด เก้าชุดนะครับที่ปูจับมาให้นะครับFC คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับแคปหน้าจอกันเอาครับแอดวิไลเขียนเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาเบิ่งกันว่า เลขวิ่ง งวดนี้นะครับปูวงกลมไปที่6ครับ เห็นบอครับ FC ติด6เหมือนเดิม นะครับเลขในตารางนี่นะครับ6จับคู่ครับมี49 59 69 40 50 60 41 51 61มาเบิ่งตัววงเน้นของปูเลยนะครับปูวงกลมไปที่ติด0นะครับคือ60 50 ถือว่าเน้นย้ำให้เลยครับ แล้วมีตัวรองนะครับ FC มีตัวรองครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ตัวรองก็คือ 61 และก็ 49 เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งสคริปต์ให้ดี จุดไข่แมปก็คืออยู่ตารางเงินล้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่จับวินเอาได้เลยนะครับ สามารถจับวินเอาเองได้ จะจับแบบใดก็แล้วแต่ FC คุณพ่อคุณแม่ ถือว่าเดินดีตลอดนะครับ ตารางเงินล้านเอามาฝากมาต้อนกัน มาเป็นสำนักที่ 2 ต่องวดคือปู่โคราช อายุดีมีแฮงครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ